สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช จากกรณีที่เลขาธิการคณะก้าวหน้านายปิยบุตรแสงกนกกุลได้วิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยระบุว่าไม่มีความจริงใจในการจัดการกับการรัฐประหารอย่างแท้จริง ล่าสุดผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยนายวันอยู่บำรุงโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าคุณไม่เชื่อเรื่องของคุณครับนี่เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยและผู้สนับสนุนพี่น้องประชาชนตัดสินใจเองได้ โดยก่อนหน้านี้นายปิยบุตรแสงกนกกุลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าผมไม่เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยกล้าจัดการรัฐประหาร รัฐประหาร 19 กันยายน 49 ล้มรัฐบาลทักษิณชินวัตรเลือกตั้งธันวา 2550 พรรคพลังประชาชนเป็นเสียงข้างมากรัฐบาลสมัครประกาศยังไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญเก็บไว้ในช่วงท้าย พันธมิตรชุมนุมยึดสนามบินยุบพรรคพลังประชาชนชาติไทยมัชฌิมารัฐบาลอภิสิทธิ์กำเนิดในค่ายทหารมีสสจากรัฐบาลเดิมแตกออกมาชุมนุมปี 52 ชุมนุมปี 53 สลายการชุมนุมฆ่าหมู่กลางมหานครยุบสภาปี 54 พรรคเพื่อไทยได้เสียงข้างมากตั้งรัฐบาลยิ่งลักษณ์แก้ไขไม่แก้แค้นเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมเหมาเข่งสุดซอยกบปส.ชุมนุม 9 ธันวา 56 ยุบสภากบปส.ชุมนุมต่อ 22 พฤษภา 2557 รัฐประหารประยุทธ์ครองอำนาจอยู่กับเราตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ รัฐประหาร 49 กลับมาเลือกตั้งพลังประชาชนพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากเด็ดขาดไม่จัดการอะไรกับรัฐประหาร รัฐประหาร 57 ไม่มีใครคิดจัดการกับรัฐประหาร วันนี้พรรคเพื่อไทยประกาศนโยบายหาเสียงเลือกตั้งปี 66 จะจัดการรัฐประหาร ต้องขออภัยขีดเส้นและทำไฮไลท์ว่าผมไม่เชื่อใครอยากเชื่อเชิญใครอยากลองเลือกแต่ผมไม่เชื่อประวัติศาสตร์เกือบ2 ทศวรรษไม่มีอะไรบ่งชี้ว่าพรรคเพื่อไทยได้เสียงข้างมากแล้วจะทำอย่าหลอกตนเองอย่ายอมให้หลอกผมไม่ยอมผมและเพื่อนทำข้อเสนอลบล้างผลพวงรัฐประหารตั้งแต่กันยา 54 ไม่มีฝ่ายการเมืองคนไหนขานรับผมพูดอภิปรายกี่เวทีประชาชนที่ฟังก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ทำอาจารย์ก็มาทำเอง ปลายปี 60 ผมกับธนาธรชัยธวัฒน์คิดตั้งพรรค 15 มีนา 61 จดจัดตั้งชื่อพรรคตุลาคม 61 กกต.รับจดทะเบียนผมประกาศจุดยืนพรรคอนาคตใหม่มีอำนาจเมื่อไหร่ลบล้างผลพวงรัฐประหารทันทีไม่รีรอไม่มีข้ออ้างต้องแก้แค้นจึงแก้ไขได้ผมยกร่างกฎหมายไว้ทั้งหมดพรรคอนาคตใหม่ได้ 81 สสไม่พอสำหรับการเสนอแก้รัฐธรรมนูญพรรคอนาคตใหม่โดนยุบพรรคก้าวไกลยืนยันเดินหน้าจัดการลบล้างผลพวงรัฐประหารต่อ วันนี้พรรคเพื่อไทยนำโดยชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแถลงเรื่องจัดการรัฐประหารต่างๆนานาต้องขออภัยและตะโกนกลับไปดังๆว่าผมไม่เชื่อ ผมเชื่อว่าพรรคอนาคตใหม่ต่อเนื่องพรรคก้าวไกลต่างหากที่จะทำเรื่องนี้ผมอยากเห็นการลบล้างผลพวงรัฐประหารผมเลือกพรรคก้าวไกลครับ